ไปเรอัลมาดริดในอนาคต เป็นไปได้นะครับผมมีรายงานข่าวว่าเรอัลมาดริดวางแผนคว้าตัวฮาแลนด์นะครับแถมเอเย่นของฮาแลนด์อย่างปิเมนต้าก็เปรยบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมในฝันของนักเตะหลายๆคนนะครับ ล่าสุดมีรายงานข่าวจากอาร์สนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดวางแผนที่จะคว้าตัวฮาแลนด์จากแมนซิตี้ไปร่วมทีม ขณะที่ราฟาเอล่าปิเมนต้าเอเย่นของฮาแลนด์ก็ออกมาเปรยว่าราชันชุดขาวเป็นทีมในฝันของนักเตะหลายๆคนจริงๆหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์อย่างฮาแลนด์ทำผลงานได้อย่างดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพร้อมเป็นส่วนสำคัญช่วยให้แมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จในฤดูกาลแรกของเขาบนเกาะอังกฤษหลังย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ฮาแลนด์ทำไป ห้าสิบสอง ประตูจาก ห้าสิบสาม เกมรวมทุกรายการในฤดูกาลแรกกับแมนซิตี้แต่ในฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาจะมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานก็จริงแต่เขาก็ยังทำไปถึง สิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบสอง นัดที่ลงสนามด้วย รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังมองหาวิธีการคว้าตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมทีม ที่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้ายของสัญญากับเปแอสเชและหากพวกเขาพลาดตัวเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์จะเป็นแผนสำรองของเรอัลมาดริดนะครับ ฮาแลนด์นะครับยังคงมีสัญญาในถิ่นเอติฮัสจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ทางด้านของราฟาเอล่าปิเมนต้าเอเย่นของฮาแลนด์ได้ออกมายอมรับว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมในฝันของนักเตะหลายๆคนจริงๆมาฟังสิ่งที่ปิเมนต้าได้พูดหน่อยเขาบอกว่า พรีเมียร์ลีกเรอัลมาดริดเรอัลมาดริด ก็เป็นสถานที่ที่เป็นความฝันของนักเตะหลายๆคน เรอัลมาดริดยังคงมีเวทมนต์อยู่เสมอแม้ว่าการแข่งขันในลีกจะไม่สูงแต่พวกเขามีแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเดิมพัน เธอก็เสริมบอกว่า ในสำนักงานตัวแทนของฉันเราพยายามวางแผนกันเราต้องวางแผนเราต้องมีเป้าหมายบางทีเราอาจจะทำไม่สำเร็จแต่หากเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรแน่นอนว่าเราจะไม่มีทางทำมันได้สำเร็จ อันนี้คือสิ่งที่เอเย่นของฮาแลนด์ได้ออกมาพูดเปรยครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมในฝันของนักเตะหลายๆคนนะครับแต่ไม่รู้ว่ารวมถึงฮาแลนด์ด้วยหรือเปล่านะครับอือ เรอัลมาดริดก็อยากจะได้อะจะหากว่าพลาดตัวเอ็มบัปเป้ไปนะครับก็ต้องมาตามว่าสถานการณ์แบบนี้ฮาแลนด์จะตอบโจทย์สำหรับเรอัลมาดริดหรือเปล่าแล้วเอ็มบัปเป้จะไปเรอัลมาดริดไหมมาตามกันเลยครับ